ก็สวัสดีนะครับนักเทรดเดอร์ทุกท่านนะครับ สมาชิกกลุ่ม popforex อี เอ ทุกท่านครับ วันนี้ก็จะมาพูดถึง โบรกเกอร์ Exness นะครับ เป็นโบรกเกอร์ที่ ในปี สองพันยี่สิบสอง นะครับ ก็ทางเว็บไซต์ต่างๆก็ได้มีการเปรียบเทียบนะครับ ว่าแต่ละโบรกนะครับ ที่ ดำเนินการอยู่นะครับว่าโบรกโบรกไหนนะครับที่ ให้บริการนะครับ ทางด้านตลาด forex นะครับ ได้ดีแล้วก็น่าเชื่อถือนะครับ วันนี้ก็ จะมาพูดถึง ข้อที่ได้เปรียบนะครับของโบรก Exness สักนิดหนึ่งนะครับเพื่อนๆครับ ก็คือ ก็จะกล่าวในประเด็นที่ว่านะครับสภาพคล่องทางการเงินนะครับสภาพคล่องในที่นี้ผมจะพูดถึงเรื่องการฝากถอนนะครับ แล้วก็ มีความรับผิดชอบนะครับไม่ว่าจะเป็น เอ่อเรื่องความรวดเร็วนะครับหรือ เอ่อมีข้อปัญหาสอบถามต่างๆนะครับก็จะมีบริการแชทแก้ปัญหานะครับ อีกทั้งก็มีบริการที่หลากหลายนะครับหลายช่องทางที่จะ อำนวยความสะดวกให้เพื่อนๆนะครับที่จะเข้าสู่วงการเป็นนักเทรดเดอร์นะครับในตลาด forex นะครับเพื่อนๆครับ ประเด็นแรกที่จะขออนุญาตนำเสนอเพื่อนๆทราบนะครับอันนี้เป็นข้อมูลจากทางเว็บไซต์นะครับ ก็มาดูมาดูอันแรกนะครับก็คือ เอ่อความรวดเร็วครับเพื่อนๆครับ ความรวดเร็วที่โบรกเกอร์นะครับ เอ่อเบิกถอนผ่านธนาคาร ออนไลน์นะครับ ตอนนี้ผมจะแนะนำให้เพื่อนๆใช้วิธีการฝากถอนผ่านธนาคาร ออนไลน์นะครับ เน็ตแบงกิ้งมากกว่านะครับเพื่อนๆครับเพราะว่าเป็นช่องทางที่ สะดวกที่สุดนะครับเพื่อนๆครับ ตารางนี้ จะมาพูดถึงความรวดเร็วนะครับในการฝากถอนนะครับ จัดเรียงตามลำดับความรวดเร็วนะครับ จากตารางจะเห็นว่านะครับ ของโบรก Exness นะครับก็จะมาเป็นอันดับที่หนึ่งเลยนะครับโดยผ่านธนาคาร เค ที บี นะครับเพื่อนๆครับ จากรูปนะครับเพื่อนๆก็จะเห็นว่า ตรงที่ถูกใจนะครับก็คือ ฝาก เข้าทันทีนะครับและถอนเข้าทันทีนะครับ ซึ่งโบรกอื่นๆก็ ก็มีส่วนที่เร็วเช่นเดียวกันนะครับ แต่ว่าที่ประทับใจโบรก Exness ก็คือ เอ่อเข้าทันทีนะครับเข้าทันทีตัวนี้จะส่งผล ตอนช่วงที่เพื่อนๆนะครับ สมมติว่าเพื่อนๆเอ่อ เทรดนะครับในหลอตที่เยอะๆนะครับและคราวนี้จำนวนเงิน หรือว่า free margin นะครับ เอ่อไม่เพียงพอนะครับ ความรวดเร็วในการฝากนะครับ จึงส่งผลสำคัญนะครับ ที่จะทำให้โอกาสที่เพื่อนๆที่จะรักษาพอร์ตนะครับ ในช่วงวินาทีวิกฤตอะไรเงี้ยนะครับเพื่อนๆครับ เพื่อนๆก็สามารถทำได้ตลอดเวลานะครับ ก็เคยมีประสบการณ์ครับเพื่อนๆครับ หากเราฝากถอนช้าบางครั้ง เอ่อเมื่อถึงจุดนะครับ ไม่สามารถดำเนินการทันนะครับ คือต้องการเอาเงินเข้าทันทีเพื่อ เอ่อ free margin ช่วงกราฟลากยาวๆเงี้ยนะครับ ทุนเราอาจจะไม่พอนะครับ เพราะฉะนั้น ถ้าเป็นนักเทรดเดอร์นี่เขาต้องการการฝากที่เข้าไปอย่างรวดเร็วนะครับ เพื่อ รักษาพอร์ตนั่นเองหรือนะครับ หรือ เอ่อเราต้องการทำกำไรนะครับ ใน ระยะสั้นนะครับ ก็ถือว่าเป็นการแก้ปัญหาได้ได้ ได้ ช็อตหนึ่งนะครับ เพื่อนๆครับ ก็ สำหรับการฝากถอนนะครับ เพื่อนๆครับ ก็จะมี เอ่อเพิ่มเติมนะครับ ก็คือ เอ่อจากรูปนะครับ เพื่อนๆครับ ก็จะมีฝากถอน ที่ผมแนะนำมานะครับ เพื่อนๆครับ ก็คือการฝากถอน ผ่านไทย คิว อาร์ Code Payment นะครับ ตัวนี้จะ สะดวกที่สุดนะครับ เพื่อนๆครับ ก็โบรก Exness ก็มีช่องทางบริการที่หลากหลายมากนะครับ เพื่อนๆครับ แต่ผมแนะนำเลยนะครับ ที่สะดวกที่สุดก็คือใช้ เอ่อ คิว อาร์ Code นะครับ เพื่อนๆครับ ไทย คิว อาร์ Code Payment ตัวนี้เร็วมากครับ เพื่อนๆครับ เคยทดลองแล้วนะครับ เอ่อสมมุติว่าเพื่อนๆเอ่ออยากจะถอนเงินนะครับ ก็ เพียง ไม่กี่นาทีครับ ไม่ถึง ห้า นาทีนะครับ เพื่อนๆก็จะ ทำธุรกรรมทางการเงินกับโบรก Exness ได้สำเร็จแล้วนะครับ อันนี้ก็ ถือว่าสะดวกนะครับ เพื่อนๆครับ เอ่อ ประเด็นอื่นๆนะครับ เพื่อนๆครับ เอาดู อาจจะใช้ไม่ค่อยคล่องนะครับ เพื่อนๆครับ เอ่อบริการอื่นๆนะครับ อันนี้พูดถึงการบริการอื่นๆนะครับ ของ โบรก Exness นะครับ ก็จะครอบคลุม ความต้องการของนักเทรดเดอร์นะครับ โดยเฉพาะ จะมีบริการหนึ่งนะครับ ที่ชื่อว่า Social Trade นะครับ ตัวนี้ก็เป็นอีกบริการหนึ่งนะครับ ที่ ให้นักเทรดเดอร์นะครับ ที่ต้องการจะลงทุนนะครับ เพื่อสร้างกลยุทธ์เป็นของตัวเองนะครับ เพื่อให้ท่านอื่น Copy Trade นั่นเองนะครับ อันนี้ อันนี้ก็จะเหมาะสำหรับผู้ที่เป็นมืออาชีพนะครับ ก็ ก็จะสร้างรายได้เสริมนะครับ นอกเหนือจาก ที่ เพื่อนๆนั่นนะครับ เทรดตามปกตินะครับ ก็เป็นช่องทางหนึ่งนะครับ เอ่อ นอกจากนั้นนะครับ การให้บริการของ Exness ก็จะมี การให้ วี พี เอส ฟรีนะครับเพื่อนๆครับ วี พี เอส นี่ก็เป็นสิ่งที่สำคัญนะครับ โดยเฉพาะ ผู้ที่ใช้ อี เอ นะครับ ก็ต้องเรียนเพื่อนๆว่านะครับ อี เอ ไม่ได้น่ากลัวอย่างที่เพื่อนๆคิดนะครับ อี เอ ก็มีหลากหลายรูปแบบนะครับเพื่อนๆครับ อี เอ เป็นเครื่องมือนะครับที่จะช่วยให้เพื่อนๆนะครับ ทำงานหรือเป็นนักเทรดเดอร์ที่สะดวกขึ้นนะครับ โดยที่ไม่ต้อง เอ่อมีเวลา มาเฝ้าหน้าจอตลอดเวลาอย่างนี้นะครับ อี เอ จะ เป็นผู้ตัดสินใจหรือ ทำธุรกรรมการเงินให้เรา โดยอัตโนมัตินะครับ โดยการ ซื้อขายหรือปิดกำไรนะครับ เพราะฉะนั้นการที่จะใช้ อี เอ ก็ต้องอาศัย วี พี เอส นะครับ ซึ่งปัจจุบันก็ มีผู้ให้บริการ ให้เช่าเยอะนะครับเพื่อนๆครับ แต่ถ้าเพื่อนๆไม่สะดวกนะครับที่จะเช่าทาง Exness นะครับ ก็ทราบเบื้องต้นว่ามีบริการให้ ขอใช้ วี พี เอส ฟรีนะครับไอ้ตัวนี้ก็ถือว่าเป็นประโยชน์สำหรับผู้เริ่มต้นนะครับเพื่อนๆครับผู้เริ่มต้นที่ ต้องการที่จะรู้กับโบรก Exness ก่อน แต่ว่า ยังไม่อยากเช่าเซิร์ฟเวอร์อะไรอย่างเงี้ยนะครับเพื่อนๆครับตัวนี้ก็จะเป็นอีกตัวหนึ่งนะครับทางเลือกอีกตัวหนึ่ง ให้เพื่อนๆนะครับเพื่อนๆจะได้ มือเทรดที่ดีนะครับ โดยรวมๆแล้วนะครับเพื่อนๆครับโบรก Exness ก็ ถือว่าเป็นที่มี เรียกการแกว่งของราคานะครับ ก็ ถือว่า น้อยที่สุดนะครับเพื่อนๆครับโดยเฉพาะช่วงข่าวแรงๆอะไรต่างๆนี้นะครับ บางท่านก็เห็นว่าหลายๆโบรกนะครับอาจจะมีการแกว่งราคาค่อนข้างสูงนะครับ แต่ก็มีบางครั้งนะครับก็คือ ในช่วงมีข่าวสำคัญนะครับแต่ว่าทางทาง Exness ก็มีความรับผิดชอบก็คือจะแจ้งนะครับ จะแจ้งให้สมาชิกทราบก่อนนะครับก่อนข่าวหรือเหตุการณ์ต่างๆนะครับเพราะฉะนั้น ก็ถือว่า เอ่อ เป็นการ รับผิดชอบนะครับก็คือ เป็นการป้องกันนะครับโดยแจ้งสมาชิกก่อนนะครับเพราะฉะนั้น สมาชิกที่เห็นว่า มีค่า spread ทางหรือแกว่ง สูงมากผันผวนมากเลยนะครับจริงๆแล้ว ทางโบรกเขาก็ มีอีเมลแจ้งให้พวกให้ให้เราทราบก่อนนะครับแจ้งให้นักเทรดเดอร์ทุกท่านทราบก่อนเพราะนั้น อีกส่วนหนึ่งก็คือให้เพื่อนๆนะครับพยายาม ติดตามแล้วก็ดูเมลนะครับตัวนี้ก็จะเป็น จุดที่ป้องกันความเสียหายของพอร์ตได้นะครับเพื่อนๆครับ ก็ความน่าเชื่อถือนะครับ ก็เกิดจาก การให้บริการและความ เอ่อเป็นมาตรฐานของโบรกนะครับ จึง ทำให้ในภาพรวมนะครับ ในภาพรวมโบรก Exness ก็ จึงได้คะแนนในในทุกด้านนะครับ รวมเฉลี่ยแล้วมาเป็นอันดับหนึ่งนะครับ เพื่อนๆก็ไปดู เออสอบถามทางเว็บไซต์ได้นะครับ ไปดูข้อมูลเพิ่มเติมเว็บไซต์ต่างๆที่ เขาให้ พูดถึงโบรกนะครับ การเปรียบเทียบโบรกต่างๆ ว่า โบรกไหนเป็นอย่างไรนะครับ การให้บริการ เอ่อเป็นอย่างไรนะครับ ก็ที่สรุปนะครับก็คือ ถ้าเป็นในไทยนะครับเพื่อนๆครับ ผมแนะนำเลยว่าเป็นโบรก Exness เพราะว่ามี support ช่วยในการแก้ปัญหานะครับ เป็น support เป็นคนไทยนะครับ ซึ่งตัวกับผมเองก็เป็น partner ของ โบรก Exness อยู่นะครับ ก็ได้รับการบริการได้รับ คำปรึกษานะครับ เป็นอย่างดีนะครับ ก็สมาชิกนักเทรดเดอร์ก็เช่นเดียวกันนะครับ หากมีปัญหามีข้อสงสัยก็สามารถแชทนะครับ ในห้องพื้นที่ส่วนบุคคลของของตนเองนะครับ ส่วนใหญ่ก็จะแก้ปัญหาได้นะครับเพื่อนๆครับ หรือว่ามีปัญหาเรื่องเกี่ยวกับ การซื้อขายนะครับออเดอร์การซื้อขายต่างๆ ว่ามีปัญหาไหมอะไรอย่างไรนะครับ ผมคิดว่าทางโบรก Exness สามารถตอบคำถามให้เพื่อนๆได้ทุกประเด็นนะครับเพื่อนๆครับ ครับสุดท้ายก็ฝากเพื่อนๆนะครับ ท่านที่สนใจที่จะสมัครโบรก Exness นะครับ ก็ลิงก์อยู่ใต้คลิปนะครับสำหรับผู้ที่ต้องการติดตาม กลุ่ม popforex อี เอ นะครับลิงก์ก็อยู่ใต้คลิปเช่นเดียวกันนะครับ แล้วก็จะมี เว็บไซต์นะครับที่จะคอยแนะนำ ต่างๆให้เพื่อนๆนะครับว่า เอ่อ อี เอ ใช้อย่างไร เป็นต้นนะครับ ครับก็ฝาก กดไลค์กดแชร์กดติดตาม คลิปนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ขอจบเพียงนี้ครับ สวัสดีครับ